ยอดรวมเงินรางวัลทั้งหมดที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้รับหลังคว้าแชมป์ นับเป็นการคว้าแชมป์ที่ทรงคุณค่ามากจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะ ทีมชาติจีน 3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-21 25-27 25-19 20-25 และ 16-14 กระทั่งคว้าชัยชนะในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซิลแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 มาครองได้สำเร็จ แน่นอนว่าชัยชนะครั้งนี้ได้กระหึ่มไปทั่วโลก และทางเพจหลัก FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ก็ไม่พลาดร่วมยินดีด้วยการโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook Volleyball World ซึ่งหลังจากที่รู้ว่าชนะทางเพจได้โพสต์ทันทีว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Volleyball Queens of Asia Thailand ทีมชาติไทย ราชินีวอลเลย์บอลแห่งเอเชีย อ่านข่าวเพจหลัก FIVB ยกย่องสาวไทยเป็น Queen of Asia แฟนๆกดไลค์กระหึ่มโลก ทั้งนี้จากการคว้าแชมป์เอเชียของทีมวอลเลย์บอลไทยในครั้งนี้จะได้รับเงินรางวัล ตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขในการให้เงินรางวัลแก่นักกีฬา บุคลากรกีฬาและสมาคมกีฬาที่ใช้คำว่า แห่งประเทศไทย พ.ศ. 2565 ฉบับปรับปรุง โดยตามหลักเกณฑ์การแข่งขันระดับนานาชาติที่ส่งแข่งขันโดยใช้คำว่า แห่งประเทศไทย ในระดับชิงชนะเลิศแห่งเอเชียหากคว้าเหรียญทองจะได้เงินรางวัลคนละ 600,000 บาท เหรียญเงินได้เงินรางวัล 400,000 บาท และเหรียญทองแดงได้เงินรางวัล 200,000 บาทตามลำดับ ดังนั้นทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่คว้าแชมป์เอเชีย 2023 จะได้รับเงินรางวัลคนละ 600,000 บาท รวมทั้งหมด 14 คนจะได้รับเงินรางวัลรวมกันทั้งสิ้น 8.4 ล้านบาท โดยยังไม่นับรวมเงินรางวัลที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะได้รับจำนวน 30% และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับอีกจำนวน 20% อย่างไรก็ตามนอกจากนี้เอสโคลาเครื่องดื่มซึ่งผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเสริมสุขจำกัด ยังมอบเงินรางวัลอัดอีกจำนวน 1 ล้านบาทให้กับทัพนักตบลูกยางสาวไทย อีกทั้งยังได้อัดฉีดจากบริษัทอุบลไบโอเอทานอลอีก 1 ล้านบาทจากการคว้าแชมป์เอเชียในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งรวมๆแล้วเบื้องต้นสาวไทยจะได้รับเงินรางวัลทั้งหมดอย่างน้อยๆ 10.4 ล้านบาทแล้ว